ส่งลิงก์มากันนะ เพราะว่าเพื่อนสนิทเราขอมาว่าเมื่อไหร่มึงจะ เมื่อไหร่มึงจะสอนให้กูส่งลิงก์มาแล้วกูอยากได้มามากเลยอะไรแบบนี้ก็ใช่ครับ ก็จะมาสอนส่งลิงก์มานะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะมึงออกทำไม ให้เข้าไปที่เกมนี้ครับ ก็คือที่แอปที่คุณจะไปส่งลิงก์มานั่นแหละ ก็เกมนี้นะครับนอกนั้นผมไม่รู้ว่าส่งลิงก์มายังไง <laughs> ก็มีแต่เกมเลยอะที่เป็นลิงก์มาอะ OK รอครับผมรอ เพื่อนรอก่อนนะ <laughs> แล้วคลิปนี้ก็จะมาสอนส่งลิงก์มานะ OK ก็กดไปเล่นเหมือนเล่นตามปกติแหละครับ ไม่ได้เรียกเล่นเรียกว่าถ่าย ฮินาเตะ <laughs> ใช่ ก็อืม ถ้าคุณจะส่งลิงก์มานะคะให้คุณไปตรงที่มาร์ทที่คุณจะส่งไปนะครับ ก็ ถ้าคุณจะส่งลิงก์มาร์ทไปให้คุณนั้นเข้ามาที่ตัวที่คุณจะไปส่งลิงก์มาร์ทนะครับ อันนี้ผมจะเป็นตัวอย่างนะ ก็คือฮินาตะนั่นเอง ผมจะส่งฮินาตะไปให้ใครสักคนหนึ่ง นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ข้ามขั้นตอนนี้ว่ะ ให้กดไปที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวกดเข้ามาเลยได้ยังไง ให้กดไปที่ตรงนี้ครับ อ้ายเกลียดมึงมากเลย ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ พี่วงกลมสีแดง เอ้ยสีชมพูนะครับ <laughs> ก็ผิดชีวิตเปลี่ยนละ กดไปเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้เนาะ ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับ ให้กดไปที่ตรงนี้ครับ ตรงที่นี้ ตรงนี้ที่วงไว้ ให้กดไปเลย กดไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้เนาะ พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ นี่ OK นะ กดตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนออกจากแอป แอป แอปนะครับ ให้ทุกคนออกจากแอปอย่างทันที แล้วก็มาส่งที่ YouTube หรือ TikTok ก็ได้ ถ้าเขาขอลิงก์มาเรานะครับ อ่า ให้ไปที่ YouTube ทันที หรือคุณจะส่งไปทางไหนก็ช่างครับ ก็ส่งตามได้ปกติ ให้คุณไปที่ YouTube นะครับ แล้วคุณแบบคิดว่าจะส่งลิงก์มาทางไหนนะครับ ก็อืมเราจะส่งลิงก์มายังไงอ่ะ ให้คุณเข้าไปที่คลิปคนที่ ขอคุณครับ ให้คุณเข้าไปคนที่คลิปที่ขอคุณ ถ้าเขาไม่มีช่อง YouTube ล่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอกครับ ให้เขามี TikTok ก็พอ OK คุณก็มาเข้ามาที่ข้อคอมเมนต์นะครับ นี่เมื่อไหร่จะสอนส่งมาอ่า นี่ขอไปชั่วโมงแล้วไม่ตอบ <laughs> ใช่ OK นะครับ ถ้าคุณจะส่งลิงก์มานะ ให้คุณเข้าไปที่ช่อง YouTube ของเขาที่เขาอ่ะไม่ใช่เขาขอมานะครับ ให้คุณกดไปตรงนี้ตรงที่พิมพ์ปนเหมือนปกตินะครับ เห็นไหมครับที่มันขึ้นยาวๆแบบนี้ให้กดไปตรงนั้นเลยครับ ใช่ แล้วก็ใส่ไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ OK ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าสอนนี่ ไม่ต้องลบตามผมนะ อันนี้ผมลบเพราะว่าผมไม่ได้ส่งให้เพื่อนผม เนี่ย เขาให้ผมสอนอะ OK แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ